กินนี่
จับเด้อ <laughs> มีการอาย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ วันนี้มาพบพอกับซองสาวลิงบ้านพินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลิงบ้านพินไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกคนฮู้บ่ว่ามื้อนี้สาวลิงอยู่ไส อยู่ไสเด้อยู่ไสเด้ สาวลิงมาบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาพื้น มาหาพื้นมาหาลัวเมื่อดังไพ่เนาะ กะ บ สิว่าบ่มีกับแม่นเนาะ บ่มีเงินซื้อถ่านดังไพ่แล้วมาเอาพื้นอยู่บ้านเมื่อดังไพ่พอได้อัน หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะมาหาอีแม่เพิ่นก็อยู่เทียงนาผู้เดียวเนาะ เฮาก็มาฮอดแล้ว ก็มีของผักของต้อนเพิ่นนั้น ไม่มีอย่างไรเนาะมีปลาเนาะประมาณโลปลายนี่แหละเพราะว่าบอนิกใส่มองได้เนาะแล้วก็ หมักเขือ เอาเป็ดมาต้อนแล้วก็ซื้อหัวอาหารซื้อข้าวปลายเนาะแล้วก็ซื้อน้ำส้มมาสู่เพิ่นเนาะ บ่มีหยังไรแม่พี่น้องเอ้ยมาหาเพิ่นเนาะมาหาเอาพื้นซื้อๆแม่พี่น้องเอ้ย มาหาพื้นมาดังเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิได้พื้นเต็มรถหรือบ่เนาะ ให้พ่อเอาเซินลงไปอันตัดถ่าพ่อพี่น้องเอ้ยจะหน่อยเฮาจังลงไปดำลังเนาะ เฮาอยู่ลิ้นนะแม่เฒ่าก่อน นะ กระตอกกระตอกกระตอกตอก หนู อย่าไปไล่มันได้ อือปะชิไล่ไก่เลยดังหนูนะ ทำอะไรสองเท่าลานนี้
กินเลย
เฮ้ย
เปิดอันนี้ เปิดอันนี้
จะหดอ่ะนะ เออจะไหนมันก็ใหญ่เป็นมา อ้อมแล้ว
ยังอ้อมเลย
โอ้นี่สิแล้วนี่สิแล้วเป็ดเชิญเอามาให้นะ ลิ้นน้ำเซยอยู่ แม่มาจะไล่อัน <laughs>
บ่ออกนอกมวนทางนั้นเนาะ
เออบอกเนาะ อยากได้ค่ะมันอันน่ะ เป็ดแปดตัวแน่ว่าเสียหัวอาหารกับอันนั้นมาให้มันอ๋อในไก่หน่อยจะได้แม่หัวซักอยู่แม่ <laughs> เออเอาไว้
โอ้ยมันชักอยู่ว่าสิ
ซักว่าสั้นบ่
เข้ามาให้เข้ามาปากก็จะตอดนะ
อืม เป็ดหน่อยแปดตัวมาแลกเอางัวไม่เท่าแหล่ซองโตผลว่ะ <laughs>
ไม่ใช่ พ่อหัวตายนะ
โปเนกเพิ่นลงไปเอาอยู่หลุมเนาะส่วนเฮาสิเอาอยู่เทิงท่าเพราะว่า เอาพื้นน้อยเนาะแล้วจังสิลงไปซอยเพิ่นอยู่หลุมให้พี่น้อง
เมื่อบ้านหัวยาง มาทำมั้ย มาลูกมา
ไม่มี
คันอยู่หลุมลายลงไปเอาอยู่หลุมพุ่นเลยแม่ ไปยัง ไปแบกเอาจูนั่น อ่ะยังยังยัง ยังให้ไหว เอาเอา เฮ็ดไปเลยเด้นี่เนาะ เอา
มาก็เรื่อง
อืม นั่น น้ำก็หัว โอ้ยจะว่ายองยองไป พื้นไม่เท่าไหร่พันไว้เลยนะ พื้นไม่เท่าไหร่พันไว้พื้นติ้ว พื้นติ้วพื้นเต้า
ลงไปเอาลูกไปลง
ลงไปพูดแหละจะได้ผ้าซองดวงค่ะกายพัน
เอาออกไปไว้ที่ทาง
นี่ อันนี้แม่ นี่
มาอีกนั่ง
<laughs>
ไปก่อน
บอก เลอะสำนีก็เมื่อย ให้อุ้มอีเลย
ข้างใต้พูด
มันไก่ โก้ไก่กับหากระย่างสิหน่อยหนึ่งเนาะ มากินนี่กับขี่รถไถ
อีมันมีดับเบิลเกมหนึ่ง
ไปย่างย่างนี่ โอ้ยอันนี้ก็ว่าไก่เนาะ มาหอดป่าพืชเลยยังว่าว่าไก่อยู่ให้พี่น้องเอ้ย แม่พาไปตัดเนาะ
เอากับตากับลุงกอง
หลุมพูน มาเลาะเอาพื้นอยู่หลุม เดี๋ยวจะพื้นน้อยมันนี่พื้นใหญ่มาได้จักเทเลย
มาขาบอกว่า
หาเอาแต่พื้นน้อยๆให้พี่น้อง ส่วนนี้ไม้วิกนี่ตายเต็มอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นว่าเพิ่นห้ามให้เอาเนาะเพิ่นบ่ให้เอาพ่อพี่น้องเอ้ย ผู้ที่มาปลูกนี่เนาะ ทางทางที่ดินนี่ก็เป็นดินของแม่สาวลิงแต่ว่า เพิ่นว่าภาครัฐให้มายึดเอาเนาะผู้ละเฮกตาร์สองเฮกตาร์พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลูกวิกนี่แหละเนาะส่วนไม้ที่มันตายนี่เพิ่นก็บอกเลยว่าห้ามเอาเนาะ ห้ามแตะห้ามต้องพ่อพี่น้องเอ้ยสลิงแล้วก็เปิ้ม จักมันเป็นแนวใดเนาะให้พี่น้อง ทั้งทั้งที่มาเอาดินประชาชนนะพื้นใต้นี่ก็บ่ให้ต้อง เพิ่นว่าว่าถ้าต้องนี่เพิ่นจะไม่ต้นละร้อยเหรียญเลยเนาะฮะโก้สลิงยีลกคนแข่งให้แล้วให้พี่น้องเอ้ย เฮากับ บ่เอาดอกเนาะ พื้นเฮากับบ่ได้อึดพ่อพี่น้องหมายถึงว่าเพิ่นเว้า หมายความว่าแนวนั้นนะเฮากับบ่จักแนวเว้าเนาะ แบบว่า สัมพื้นตายนะมันล่มมันเหี่ยเฮาก็อย่าดังไพ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ประกาศใส่เลยเนาะว่าเอาบ่ได้เอาได้สิใหม่เนาะพ่อแม่น้อง โอ้ยเสียลิงก็เสียดายเสียดายขี้ดินเนาะพ่อแม่พี่น้องบักหลายๆหนึ่ง จนหอดถึงฟงพอเซินซีนพื้นพุ่นเนาะ เป็นเฮกตาร์พ่อแม่พี่น้องเลย มาปลูกใส่เนาะเอาดินฟรีๆ แต่กลับมาว่าแนวนี้เนาะ พื้นหรืออีหยังสักอย่างกับบ่ให้เอาพ่อแม่พี่น้องเลยถ้ามันตายนี่เนาะ มันขักอะไรเขาเห็ดนี่พ่อแม่พี่น้อง เวลายายห่างไปหาแม่กับน้องกับหลาน กับ ไม่เท่ากับหลานก็เด้อไปหาเอาพื้นเขาเองก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ควายสองสี่ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวโอ้เจ็ดตัวพู เออ เอาสิแหละ หาหักเอาพื้นตายนี่เนาะ
อ่ายายป่าอยู่อ่ะ
เออ
ไม่เพิ่น ยังดังสบาย
โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงฮะเขาเพิ่ง เนาะเนาะเนาะเพิ่นเนาะ
เออ ไปหาหักพื้นกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ให้แม่หัก หักท่า เตะผ้าได้ อันนั้นเหมาะเครือบ่
เออค่ะ
พี่น้องเอ้ยแม่ก็หาพื้นท่าเลย กองไว้แจนั่นแจนี่มีแต่มาฮุบเอาเนาะ มีแต่มาฮุบเอาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหาท่าแล้วเนาะ เพิ่นก็สิหาไว้ซื่อๆแหละกระเทิดลูกมาเอาแล้วก็ฮุบให้ลูกเบิดเนาะ เดี๋ยวเขาฮุบไปกองกองไว้แคมทางเพื่อรถเขาออกมาพี่น้อง พักผ่อนให้พี่น้อง <laughs> น้อยก็เมื่อย แม่ลุยต่อ อย่ามันดน <laughs> ในพื้นโคนอันหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
หืม
ก็ได้ก็ผิด
นะขวัดลิ้นสิหน่อยอยากได้กบเขียดแล้วมันได้
อยากได้ แล้วผ่าเด้ หนึ่ง
เท่าไหร่
ผ่า
เท่าไหร่ป่าดาว
ไปกันอีกละ ได้
แหละ เลือกแล้วกัน อืม
เด้อเด้อ
น้ำน้ำ มาพี่
เด้อเด้อ
อึ๊บพันกัน
โอ้แน่
มาคิว
ลงทุนละ ว่า ไม่ถือหัวจะไป
เออ
อืมแมงหลายเนาะเธอเนาะ
นะ
แมงวันมึง แมงวันคิ้ว วันคิ้วก็เกิดเรา พอแล้วแม่บัดนี้
ประมาณหนึ่งวันค่ะ
อ้า
มันคิดพันหนึ่งเด้พานักแต่แท้
นั่ง
หน้าตาหนาเนาะ
นี่ยางมันยังย่อยอยู่นะ
หนึ่ง หนึ่ง จะบอก
เมื่อสิเหรอ
หมูเหิน
เฮินสิเหรอ
หมูเหิน
เฮินสิเหรอล่ะ
หมูเหิน
เฮินบ้านใด
เหินหง
นี่มาเฮ็ดเวียกเมื่อยพอจะเมื่อ อาจสิว่าว่ามาหาพื้นบ่
หมู
เมื่อยบ่ ขนาดบริหารน้ำหมูได้นี่
จะไปเหินหนึ่ง
หาเนก
อืม
เออเอาพื้นไปก่อน
ยูนลงโลดบ่ ยูนลงท่วมโลดบ่
ฮะ
เดินนะ ดูจะอุ้มเข้ามา
โอ้ เอาเลยให้อุ้มโยนโลด
เหนือนั่น
ยับลงหมดโลด
เอานี่ลงไปอาบนี่นี่นี่ นั่งลง เดี๋ยวลงเลิกนั่นแหละ เอานี่ลงนี่นี่ เออ นี่ไปไปบางมันบ่เพื่อนนะแล้วก็นั่งลง อยู่ในพ่อมึงมาเห็นพ่อมึงหายเลยเด้อ เอานี่ล่ะเอาเรานอนลงนี่ลอยมานี่
เออ อืมอ่ะอ่ะ
ไป เอาไอ้ไอ้แน่ <laughs> วันนั้นนี่ลิ้นน้ำกินน้ำเลยสิหน่อยนี่ก็โอ้ย ค่อยค่อย ตายแล้วโอ้ น่ะ เปียกแล้วได้กูกันเลยเชิญ
อย่าลุก
งุมพาปลาดุกอีก
อาบเลยขึ้นอาบเลยขึ้น
เอาไว้อ่ะไปยับไปหัน
อุ้ย
ถึกไหมนะ
อย่าลุก
เอาไปไปหมุดบัดหนึ่งนะหมุดนะหมุดวางมันเกลื่อนวางวางมันมันเท้าเท้าแน่แล้วขึ้นมา
กล่องเขาหนู
ฮัลโหล นี่
ย่างเอ
ฮัลโหล
อย่างไป
ฮัลโหล
โอ้ย สร้างลิคลีลาเลย
ลุก
นี่ว่าปลาดุกปลาข้อนะ
ฮัลโหล
ไปหมดไวๆนี่หมดวางมันเกลี้ยง
มืด
นั่นนะแบบมันบ่เปื้อนขี้ดินนะนี่นี่
นี่
เออหมดลง ก็ขึ้นปะ เอาหมดไว้ไว้ กระงุบไว้แหละหูป่าน่ะ
แล้วแหละเด็ก
คนเมื่อปะแหละ จ้าขละ นี่มันมันบ่เปื้อน เออย่างไปอีกย่างย่างไปดูย่างไปดู
อย่างนี้
เออเอามุดลงเอาหัวนั่นมุดลง มุดลงล่างหัวนั่น
โอ้ บังเขา
เออ บ่มุดลงเอาหัวมือหัวจุ่มลง
จุ่มน้ำ
โอ้ยไวเดี๋ยวฉันได้ ในลิ้นที่ต้มนะลิ้นก็ลิ้นดีๆนะตัว
อืม
ไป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 หมดลงนะ หมุดวางนี่วางมันเกี้ยงนี่แล้วก็ย่านี่หมุดขึ้นลอยลงนี่ไว้ไว้ไว้บาทหนึ่งนะ เอาหัวลงนะ
น่าเติม
ไว้ไว้
อืม
นี่มาลอยวางมันเกี้ยงนี่ มุดเลย
มุด
อืม มุดแล้วก็ขึ้นเฮ้ยบ่เป็นที่มุดเลย
มุด
กันจะบ่ มันเปื้อนแล้วนี่มันเปื้อนแล้วนี่มามุดมามันแจ้งนี่มามันน้ำใสนี่มุดลง ไวๆดูโดดมุดแล้วก็แล้ว
เลิศ
เออ กันใจอ่ะ โดดบ่นะบ่
เร็วนะ
ย่าที่จ้ะ
อืม
มันเป็นย่า อืม ว่ามุดมุดเขาว่าเฮ็ดเขาเลยอยู่ น้ำก็เปื้อนมัน
เลือก
มามาแม่ล้างให้มาขี้ต้มนะ
เลือกเป็นหมา
อย่าติงเนาะ มาขึ้นมา มาใต้ไม้นี่ใต้ไม้นี่ ยืนในไม้นี่ล่างตีนนี่ สลันเบื้องนึงนะเอาตีนใส่น้ำเบื้องนึง แล้วก็สลันโอ้ยเนาะ
สลัดทะเล
สลันใส่น้ำ เออแล้วก็เหยียบไม้ แล้วก็ล่างเบื้องนี่เขาใจง่ายๆแน่ลูกเอ้ย ก็ล่างทางหลังพี่ล่างทางหลังพี่ เออขึ้นมา
มึงบ้าป่า
เมื่อยได้
แล้วเอาเลยบ้าป่า นี่ ค่ะค่ะ
มียังค่ะ
ค่ะนั่นเลย
เนี่ย ผักอะไรจะว่ายากแค่สะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาพักผ่อนแล้ว ไม่ไหวมันแดดนะ สิต้มปลากินเพื่อนพี่น้อง ต้มปลากินครับไม่เท่า ส่วนไม่เท่า ไม่เท่าคั่วปลา พอเชิญยังไปเก็บพื้นที่ชูเฮาเอาอัน เอากับแม่เนาะ เพิ่นขึ้นมานำหลัง
หนึ่ง
พื้นที่เพิ่นเอาน่ะก็เต็มรถแล้ว
หนึ่ง
ฮะ
ไม่ได้เห็น
บ่ได้เห็น
ไม่ได้เห็นนะครับก่อน
อยู่หน้าแล้ว
ดูเหรอทำไมเนี่ยไม่ได้เห็น
เมื่อยเพื่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวจะน้อยอันพอเชิญขึ้นมาจะใช้เบิ่งพื้นของเขาเนาะเต็มรถเลย พากันพักผ่อน เศร้าเมื่อยจังสีเมื่อเนาะ เฮ็ดยังอะนะ อย่าดิ้น เต็มรถแล้วพ่อพี่น้อง
หนึ่ง ดีได้เห็น
นี่ได้เกียรติ ไปไปใส่เกือบใส่หมวกไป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 สิหน่อยแล้วมาเด้อบ่ได้บ่ได้ก็มาเด้อแดดเด้อ มาแล้วเราก็จะซีนให้มันเรียบร้อยก่อนจังเมื่อพ่อพี่น้อง ไปปะเราก็เต็มรถแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยต่ำกันนี่เห็นไหม เต้นลังคังลังคังอยู่เนาะ อันพื้นเขาก็เต็มหลดแล้ว แต่ว่า น้ำมันหลดเบิดพ่อแม่พี่น้องจะหน่อยสลิงจะไปซื้อน้ำมันหลดเนาะมาใส่แล้วก็เมื่อ ส่วนน้ำมันหลดจักที่เขาเอามาใส่จักนะคือบ่เบิดเนาะ สลิงบอกไปแล้วเจ้านี้ <laughs> ใส่แม่น้ำมัน บ่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง เขาก็ทำจะหน่อยผู้ใดเนาะเขาสิเมื่อเพราะว่ามันยังแดดพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เขาก็จะซีนพื้นให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็ สิพาอาเซินไปหาขุดกบขุดเขียดก่อนนะเพิ่นอยากได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเห็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปใหม่เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ซีสติ๊กก็ออกเบิดแม่พี่น้อง สบายดี